พระเจ้ายกโทษให้เขาแล้วอย่าฟ้องผิดเขาออกมาจากผับออกมา ออกมา ออกมา อาเชอร์ให้พาคนที่อาการหนักขึ้นมาบนเวที พาคนที่อาการหนักขึ้นมา คนนี้พาขึ้นมาพาขึ้นมาพาขึ้นมา ผมได้เป็นภาพในความเข้าใจของผม ผมได้ยินเสียงในหัวใจของคุณนั้นแช่งด่าตัวเอง คุณเกลียดตัวเองคุณแช่งตัวเอง แล้วคุณเคยพูดว่าคุณอยากจะตาย ผมเห็นภาพว่าเมื่อประมาณหลายปีที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เข้ามาทำลายชีวิตของคุณ เป็นการที่คุณสูญเสียคนที่คุณรักไปไม่ได้สูญเสียโดยการตายแต่สูญเสียโดยการที่มีการแยกกันออกไป แต่บาดแผลนั้นจะได้รับการเยียวยาในวันนี้ คุณชื่ออะไร รูธ การสู้ทนของคุณที่ไม่ทิ้งพระเจ้ามาถึงวันวาระเวลาที่พระเจ้าจะเปลี่ยนฤดูกาลนี้แล้ว เป็นฤดูกาลแห่งการอวยพรสู่รูธ เกิดอะไรขึ้นในครอบครัวของคุณ
อย่าล้าง
อย่าล้าง พูดดังๆ
เราแต่งงานกับคนแรกแล้วก็ของพระเจ้าแล้ววันหนึ่งเรา แยกทางกันแล้วเราก็เลยเสียกัน
คุณหย่าร้างไปประมาณช่วง 5-7 ปีที่แล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะ7 ปีค่ะ
แล้วปรบมือกับพระเจ้าหน่อยนะครับ ฟังดีนะครับ ทำไมพระเจ้าถึงแจ้งให้ผมรู้ เพราะว่าพระเจ้ากำลังบอกว่าพระเจ้าจะเยียวยาหัวใจของคุณ และพระเจ้าจะประกอบครอบครัวของคุณใหม่ ได้ยินที่ผมพูดไหม คุณรู้ฟังผม ผมจะนับ1 ถึง 3ผมจะสั่งมันออกไป พูดว่าตามผมยกโทษให้ตัวเองในนามเยซู ลูกขอยกโทษให้กับตัวเอง แม้ว่าลูกไม่ได้เป็นภรรยาที่สมบูรณ์ ลูกทำผิดพลาด ลูกรักษาครอบครัวไว้ไม่ได้ แต่นั่นไม่ใช่จุดจบของลูก พระเจ้าจะเยียวยาครอบครัวของลูก และปลดปล่อยลูกให้เป็นอิสระณ บัดนี้ ลูกยกโทษให้กับตัวเอง และลูกขอตัดสินใจ ปิดประตู จากความบาปทั้งสิ้น วิญญาณชั่ว เจ้าไม่มีอำนาจเหนือร่างกายของเรา มองตามผม ทั้งหมด เราเห็นเจ้า อะ ออกมา ออกมาวิญญาณแห่งความสิ้นหวัง ออกมาพระเจ้ายกโทษให้เขาแล้ว พระเจ้ายกโทษให้เขาแล้ว อย่าฟ้องที่เท้าออกมาจากปากออกมา ออกมา ออกมา รับปกไม่มีมีแรงเลย เอเมน เอเมนขึ้นมาข้างบนหน่อยครับขึ้นมาข้างบนหน่อยโอ้โหหน้าตาดูมีความสุขเหลือเกินขึ้นมาหน่อย โอ้โหหน้าตาเป็นคนละคนเลยนะครับผมไม่ยกเลยเลยนะครับ รู้สึกยังไงบ้างมีเสรีภาพไหม
รู้สึกได้รับอิสระและเสรีภาพมันเบาแล้วแบบ มันไม่มีอะไรหน่วงในหัวใจของเราเลยค่ะมันเบามาก
ยกมือขึ้นแล้วบอกขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณมากครับ